ตอนนี้ทำการทดสอบ ISUZU สองพันยี่สิบ นะครับ เป็น ดี แม็กซ์ ตัว HILANDER Z นะครับ ตอนนี้คือทดสอบใส่เกียร์ สอง แล้วก็ลองปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ความเร็วอยู่ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็รอบอยู่ประมาณ แปดร้อย รอบครับ เกือบถึง หนึ่งพัน รอบนะครับ รถก็จะไหลๆไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อันนี้เท้าไม่ได้เหยียบเลยนะครับ ไม่ได้เหยียบเลยสองข้าง รถก็ไหลไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ โอ้ก็ถือว่าตัวใหม่ทำมาได้ดีนะครับ รอบ อ่า ก็ไหลไปเรื่อยๆได้อย่างนี้นะครับ ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นะฮะ ดูนะฮะ ยังเหมือนเดิมนะครับ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าหากว่าปล่อยทั้งคันเร่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็คลัตช์นะครับ ทั้งสองอย่าง โอเค บ๊ายบายครับ